รู้ให้ไวดูก่อนใคร กด Subscribe ข่าวช่อง 8
ถ้าพูดกันไม่อ้อมค้อมก็คือชิงศึกก่อนที่จะมีการตั้งคณะกรรมการนะฮะเมื่อวานนี้ข่าวที่เรานำเสนอในรายการข่าวใหญ่เรื่องของหลวงพี่กาโตะเป็นข่าวอันดับหนึ่งมาแรงของ YouTube แปลว่าเป็นคลิปข่าวที่มีคนดูไม่ใช่จะเรียกคลิปข่าวผมไม่ถูกเป็นคลิปที่มีคนดูมากที่สุดในประเทศไทยเมื่อวานนี้ฮะคุณผู้ชมฮะดังนั้นวันนี้เราก็ต้องเสนอต่อฮะเพราะน้องตองก่อนหน้านี้เราไม่เคยเจอตัวถูกไหมฮะคุยทางโทรศัพท์หรือว่าดูจาก
แน่นอนที่สุด
Facebook แต่วันนี้น้องตองเธอเปิดตัวแล้วฮะเธอยอมรับว่าเธอมีความสัมพันธ์กับอดีตพระกาโตะตอนที่พระกาโตะยังบวชเป็นพระอยู่จริงถึง2ครั้งฮะคุณผู้ชมไปดูตรงนี้เลยฮะเพราะวันนี้น้องตองฮะยืนยันกับคุณนฤพลอาจหารผู้สื่อข่าวช่อง8พร้อมกับหมอปลามือปราบสัมภเวสีฮะ เธอยืนยันกับคุณนฤพลบอกว่าเหตุการณ์ที่มีคลิปเสียงออกมาเป็นเรื่องจริงทั้งหมด และสาเหตุที่ออกมาพูดเรื่องนี้เพราะ ไม่อยากให้พระกาโตะทำแบบนี้กับผู้หญิงคนอื่นอีก แต่เธอร้องเรียนหมอปลาเป็นคนแรกฮะเพื่อวางแผนหาหลักฐานที่ชัดเจนแต่เรื่องราวมันกลับตาลปัตรแล้วก็โอลหม่านรวมทั้ง น้องตองเองวันนี้ได้คุยกับหมอปลาแล้วก็คุณนฤพลเพื่อออกมาเปิดเผยข้อเท็จจริงด้วยตัวเองอย่างเป็นทางการคุณผู้ชมลองไปฟังเสียงของสาวตองหรือว่าน้องตองที่เธอยอมรับว่าเธอมีความสัมพันธ์กับพระกาโตะเมื่อครั้งที่พระกาโตะยังเป็นพระอยู่ครับ
ถึงขั้นว่าเบาะหลังกว้างไหมถ้าตองง่วงให้เดี๋ยวจะเป็นโซฟาให้หนุนตักให้ตอนนั้นเรายังไม่คิดอีกหรอว่ามันจะไปสู่เรื่องอย่างว่า
ไม่คิดตองก็ไม่คิดอยู่ดี
ทำไมไม่คิดโทษนะ
เพราะว่ารถตองมีซันรูฟตองก็นึกว่าแบบว่าเบาะหลังพอนอนเบาะหลังแล้วมันนอนดูดาวมันเขื่อนคงสวย
อ๋อไม่ได้อย่างว่าเลยสาบาน
ไม่ได้อย่างว่าเลยสาบาน
หลายคนบอกว่าอุ้ยแหมเป็นผู้หญิงไม่คิดหน่อยนึงหรอเรื่องนี้เป็นเพราะเราป่วยด้วยไหม
ไม่ใช่ตองไม่อยากอ้างเรื่องป่วยเรื่องนี้แต่เขาพยายามพูดว่าเจตนาดีเราไม่บาป
เราเชื่อง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เชื่อ
ว่าจะนอนดูดาวที่เขื่อนนะฮะแต่ทำไปทำมานี่ถูกซัดไปอย่างนั้นเลยนะฮะอ่ะคุณผู้ชมฮะน้องตองก็เล่าย้อนกลับไปบอกว่าตอนแรกที่ไปวัดพระกาโตะเนี่ยก็คือวันที่31มกราคมที่ผ่านมาก็ไปทำบุญตามปกติกับคุณแม่นะฮะเพราะว่ามันเป็นวัดใกล้บ้านแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยถามว่าน้องตองรู้จักพระกาโตะอยู่แล้วหรือเปล่าคือรู้จักในฐานะที่ว่าเป็นคนที่ติดตามผลงานมากกว่าผ่านทาง IG ครับเพราะว่าชื่นชอบที่พระกาโตะเนี่ยพูดพวกคำคมธรรมะอะไรต่างๆ แต่น้องตองก็ยอมรับครับว่าตัวเขาเองเนี่ยป่วยเป็นโรคไบโพล่ามีหลักฐานการรักษาชัดเจนครับเพราะว่าต้องกินยาเยอะๆแต่เขาบอกว่าการที่ได้ฟังธรรมะของพระกาโตะเนี่ยมันช่วยทำให้อาการดีขึ้นเยอะเลยครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอไปเจอกันครั้งแรกนะครับก็เลยมีการแอดไลน์พูดคุยกันก็กะว่า จะเอาไว้นัดเวลามาทำบุญที่วัดอะไรแบบนั้นแค่นั้นเองหลังจากนั้นฮะมันไม่จบแค่นั้นเพราะว่ามีการพูดคุยกันผ่านไลน์มาตลอดเลยจนเริ่มแสดงออกถึงพฤติกรรมเชิงชู้สาวไงน้องตองอ้างบอกว่าเขาถามอดีตพระกาโตะด้วยนะบอกว่าเคยคุยแบบนี้กับผู้หญิงคนอื่นๆหรือเปล่าพระกาโตะตอบกลับมาบอกว่าก็เคยคุยกับแฟนเก่าเป็นผู้หญิงอายุ19เป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่แหละครับแต่ก็เลิกไปประมาณครึ่งปีได้แล้วซึ่งช่วงนั้น อดีตพระกาโตะก็ยังบวชอยู่เหมือนกันเท่ากับว่าก็เคยคุยกับผู้หญิงก่อนหน้าน้องตองอยู่แล้วนะครับ ขณะเดียวกันครับ สาเหตุที่นำไปสู่การมีเซ็กกันบนรถเนี่ยนะฮะ น้องตองบอกว่าก็เกิดจากการที่พระกาโตะเนี่ยทักไลน์มาแล้วก็พูดคุยประมาณว่าเหมือนปวดเมื่อยเอวอะไรแบบนี้เพราะว่าไปนั่งเทศนานๆนะครับ ก่อนที่จะออกอุบายบอกว่าอยากให้คนมานวดจังเลยจนเป็นที่มาของการขับรถออกไปด้วยกันครับแล้วก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้นมาซึ่งน้องตองยอมรับบอกว่าตัวน้องเองก็มีส่วนผิดครับที่มันเกินเลยไปแบบนั้นน่ะแล้วไม่ได้มีความสัมพันธ์หรือว่ามีเซ็กกันแค่ครั้งเดียวนะครับ
อุ้ย
มันมีมากกว่านั้นอีก ที่สำคัญอะไรรู้ไหม
ครับ
อดีตพระกาโตะเรียกน้องตองว่าเมียด้วยซ้ำฮะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงน้องตองที่เล่าให้กับหมอปลากับคุณณัฐพลอาจหาผู้สื่อข่าวช่อง8ของเราฟังนิดหนึ่งครับ
เดือนห่างกัน
และช่วงที่มีครั้งแรกหลังจากนั้นเขามีการสนทนากันเหมือนเดิมเหรอ
เหมือนเดิม สนทนากันมากกว่าเดิมก็มีการเรียกมุงเรียกเมียอะไร ขึ้นมาละ
และเราไม่รู้สึกบาปเหรอ
รู้สึกตลอดแต่ก็คือแบบว่า
แล้วโรคที่เราเป็นอยู่มันดีขึ้นไหม
มันแย่ลงเพราะ มันขัดกันน่ะมันขัดกับความคิดว่าแบบว่าเราควรจะทำสิ่งไหนดีระหว่างความถูกต้องกับถูกใจตองก็อ่านนะคอมเมนต์ตองอ่านแล้วตองก็
อืม
ยอมรับทุกอย่างว่าตองผิดตองถึงได้ อยากทำสิ่งที่ถูกต้อง
อืมคืออยากให้เราเป็นรายสุดท้าย
อย่างที่ตองพูด กับหมอปลาตั้งแต่แรกว่าตองอยากทำสิ่งที่ถูกต้องเมื่อตองผิดมาแล้ว
อืม
คุณผู้ชมจำได้ไหมฮะเรื่องนี้จริงๆมันเหมือนจะจบเพราะว่าตัวของน้องตองตอนนั้นเนี่ยยอมรับว่าเธอป่วยเป็นไบโพล่าแล้วก็เธอกุเรื่องขึ้นคนคิดว่าเรื่องนี้จะจบนะฮะวันนี้เราก็สอบถามเรื่องนี้การที่น้องตองเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าเธอป่วยจริงฮะเรื่องไบโพล่า แต่เธอก็บอกว่าสาเหตุที่ต้องทำแบบนั้น เพราะเธอรู้สึกเครียดและกดดันเพราะว่ามีพระผู้ใหญ่รูปหนึ่งติดต่อมาอ้างว่าจะเป็นตัวกลางช่วยแก้ปัญหาและให้คำแนะนำกับน้องตองว่าหนูให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนลักษณะนี้จะทำให้เรื่องจบลงด้วยดีนี่จำได้ไหมฮะที่เธอโพสต์ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมามันมีเหตุผลของมันเสมออยู่ที่คนจะมองเชื่อว่าทุกคนจะเข้าใจตอนนั้นคนคิดว่าเรื่องนี้จะจบจริงๆนะฮะคุณผู้ชมแต่วันนี้น้องตองเปิดประเด็นเพิ่มฮะบอกว่าในขณะที่เป็นข่าวขณะนั้น พ่อของอดีตพระกาโตะ ติดต่อมาบอกว่าจะให้เงินเธอ 300,000 บาทเพื่อแลกกับการจบเรื่องนี้ด้วย ล่าสุดรายการโหนกระแสฮะขออนุญาตอ้างอิงถึงนะฮะวันนี้คุณหนุ่มกรรชัยเองก็ได้มีการสัมภาษณ์ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เราเริ่มจากทางด้านของทิดกาโตะหรือว่าอดีตพระกาโตะฮะก็โฟนอินผ่านรายการที่ผ่านมาบอกตลอดผมไม่เกี่ยวผมไม่ได้ทำผมบริสุทธิ์ ครั้งนี้ยอมรับแล้วฮะว่าพาน้องตองไปดูเขื่อนตอน4 ทุ่มและมีความสัมพันธ์กันในรถจริง
โอ้โหนี่เป็นการออกมายอมรับครั้งแรกของอดีตพระกาโตะเลยนะฮะแบบนี้
ใช่ฮะแต่ว่าทำไมถึงมีกันรู้ไหมฮะคุณผู้ชมอันนี้ขอโทษนะฮะ
ยังไงฮะ
ทางด้านของอดีตพระกาโตะบอกว่าก็ผมเนี่ยถูกน้องเขายั่วยวนจนพลาดเองเผลอใจ เพราะอายุยังน้อยและน้องผู้หญิงเข้ามาเพราะต้องการเงินโอนให้ก็เก็บหลักฐานมาขอซ้ำ ยืนยันเรื่องเงินที่โอนให้น้องตองเนี่ยเป็นเงินส่วนตัวจากการไปเทศได้มานะฮะไม่ใช่เงินของวัดเพราะว่ามันมีประเด็นเรื่องของการที่อดีตพระกาโตะเป็นรักษาการเจ้าอาวาสด้วยเนี่ยนะฮะแล้วก็มองว่า โยมให้แล้วจะไปทำอะไรก็ได้คือมองแบบนี้ไงฮะคุณผู้ชมฮะและถามว่าตอนนี้หลวงพี่กาโตะ อดีตเนี่ยนะฮะมีเงินมีทองไหม บอกว่าไงรู้ไหมฮะตอนนี้หลังศึกมีเงินติดตัวแค่ 4,000 บาทเท่านั้นตอนนี้ผมก็พร้อมออกมาพูดแล้วเพราะผมแค้นมากและผู้หญิงเนี่ยมีการเอาชื่อหมอปลามาขู่จนจะระเบิดอ่ะมีทั้งขอเงินขอโน้ตบุ๊กขอแหวนแล้วก็ขอ 300,000 อ้างจะจบ โดยทำให้อดีตพระกาโตะเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือ อีกฝ่ายเนี่ยฝ่ายหญิงเนี่ยตั้งใจอัดคลิปแบล็กเมย์ฮะ
โอ้แต่เราก็ทำผิดจริงอ่ะคือต้องยอมรับว่าถ้าเราไม่มีจุดที่สามารถที่จะไปจับผิดได้อ่ะก็ไม่สามารถที่จะมีใครทำอะไรเราได้แต่นี่คืออดีตพระกาโตะก็ทำจริงๆอ่ะ
ส่วนเรื่องศึกจริงๆแล้วอดีตพระกาโตะบอกจริงๆตั้งแต่จะศึกปลายปีนี้ฮะแต่มาเกิดเหตุการณ์นี้ซะก่อนยืนยันว่าไม่ได้ถูกจับศึกแต่ศึกเอง แต่อันนี้เราเคยพูดเรื่องนี้แล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะคงไม่ต้องทวนซ้ำนะฮะแต่ถามว่าแล้วตอนนี้ยังรักน้องตองไหม อดีตพระกาโตะบอกว่าก็คงไม่กลับไปรักแล้วและยืนยันว่าจะไม่กลับไปบวชแล้วก็คงบวชไม่ได้ด้วยแล้วฮะผมคงไม่ต้องบอกนะฮะเพราะถึงขนาดอาบัติปาราชิกขนาดนี้นะฮะและบอกว่าตอนนี้จะทำอะไรก็ตอนนี้ในเมื่อเพจของผมเนี่ยฮะมีคนติดตามตั้ง
ยังไง
300,000 เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปสนุกสนานแทนทีนี้คุณหนุ่มกรรชัยถามว่ารู้จักกับพระย้อยที่นำเรื่องนี้มาเปิดเผยไหม อดีตพระกาโตะบอกไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่มีผู้หวังดีเคยเตือนว่าระวังจะถูกเล่นก็คงไม่มีอะไรจะพูดกับพระย้อยฮะ
ขณะที่ฝั่งของน้องตองเองครับให้สัมภาษณ์คุณน้องธัญรัตน์ถามม้อยผู้สื่อข่าวช่อง8ของเรานะครับหลังจากออกรายการโหนกระแสเสร็จแล้วนะครับก็เหมือนกับน้องตองก็ขอโทษสังคมรวมไปถึงวงการพระพุทธศาสนายืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นความไม่ตั้งใจครับเหมือนอารมณ์มันชั่ววูบหมดสติไปอ่ะคือขอโอกาสในการแก้ส่วนที่ผิดพลาดไปนะครับส่วนอดีตที่พระกาโตะแฉกลับมาบอกว่าน้องตองเนี่ยจะมีการแบล็กเมย์แล้วก็เหมือนมายั่ว น้องตองบอกว่า คือน้องก็เชื่อว่าตัวน้องกับอดีตพระกาโตะเนี่ยมีความรู้สึกดีต่อกันจริงๆไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกันนานถึง3 เดือนหรอกถูกไหมแล้วเชื่อว่ามีความรู้สึกดีให้กันโดยน้องตองยังคงมั่นคงและศรัทธาในความรักฮะ ส่วนประเด็นที่อดีตพระกาโตะไปบอกในรายการบอกว่าไม่ได้รู้สึกอะไรกับน้องตองแล้วนะครับคือน้องตองบอกว่าไม่รู้ว่า ฝั่งนู้นเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่แต่ยอมรับว่าค่อนข้างจะอึ้งกับคำตอบฮะ และถ้าถามว่า ยังรักอดีตพระกาโตะอยู่หรือเปล่าน้องตองตอบบอกว่า ใช้คำว่ารู้สึกดีกับเขาดีกว่าหรือว่าอาจจะใช้คำว่ารักก็ได้ฮะแต่ตอนนี้ทำใจได้แล้วเพราะรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ทั้งเรื่องอายุแล้วก็ความสัมพันธ์ก็เลยเลือกที่จะถอยออกมาทำสิ่งในอะไรที่มันถูกต้องอ่ะแล้วก็บางอย่างที่มันติดอยู่ในใจเนี่ยก็อยากที่จะพูดออกความจริงออกมาไม่อยากให้มันเป็นตราบาปนะฮะ
ครับ
ขณะเดียวกันครับช่วง 10 โมงเช้าที่ผ่านมาปรากฏว่าหมอปลามือปราบสัมภเวสีฮะเข้าไปกราบนมัสการพระพยอมกัลยาโนเจ้าวาดวัดสวนแก้วครับ
ตกใจฮะตอนแรกหมอปลาไปวัดสวนแก้วตกใจเลยนึกว่ามีปัญหาอะไรกับพระอาจารย์พยอมหรือเปล่า
หวาดเสียวแทนเลยนะ
หวาดเสียวแทนฮะเพราะปกติไปนี่คือโทษนะฮะหมอปลามักจะจับสึกพระหรือไปจับพระทำผิดฮะ
โอ้เนี่ย แต่สำหรับเรื่องราวนี้ไม่ใช่ฮะคือหมอปลาเนี่ยไปนมัสการพระพยอมถามถึงเรื่องราวของอดีตพระกาโตะเนี่ยว่าตกลงแล้วเนี่ยที่อดีตพระกาโตะรีบชิงศึกเนี่ยมันจะมีผลดีผลเสียอะไรยังไงบ้าง พระพยอมท่านก็อธิบายครับบอกว่าไอ้การศึกก่อนที่คณะสงฆ์ตรวจสอบเนี่ยมันอาจจะเป็นเทคนิคหรือว่ามีคนมากดดันก็เลยเลือกทางออกนี้เป็นการเฉพาะหน้าก่อนแต่ยังไงก็ตามคณะสงฆ์ผู้ปกครองก็สามารถที่จะไปตรวจสอบย้อนหลังได้ครับทั้งเรื่องการเงินอย่างเช่นที่มีการโอนไปให้คนอื่นเป็นเงินของวัดหรือเปล่านะฮะประเด็นนี้ตรวจสอบได้แล้วก็เรื่องของความผิดฐานอาบัติปาราชิกก็ตรวจสอบได้เช่นเดียวกัน
ใช่
ถ้ากรณีของอดีตพระกาโตะเนี่ยเป็นเรื่องจริงก็เปรียบเสมือน ตาลยอดด้วนฮะพระพยอมบอกว่าเพราะว่ามันไม่มีโอกาสที่จะแทงยอดขึ้นมาใหม่ได้ไอ้คนที่มีพฤติกรรมแบบนี้เหมือนกับไม่มีโอกาสที่จะเจริญงอกงามในพระธรรมวินัยไงก็เหมือนขยะในทะเลที่ไม่นานเนี่ยก็ต้องถูกคลื่นซัดขึ้นหาดไปนะครับขณะเดียวกัน หมอปลาก็คงจะถามถึงพระย้อยด้วยแหละว่าพระย้อยเป็นคนที่เอาเรื่องนี้มาเปิดโปงเนี่ยนะฮะพระย้อยมีความผิดหรือเปล่าปรากฏว่าพระพยอมท่านบอกว่าไอ้การที่พระย้อยเนี่ยนะฮะออกมาเปิดโปงพูดความจริงเรื่องนี้เนี่ยตามหลักของพระธรรมวินัยเนี่ย มันเหมือนการให้ข้อมูลว่าร้ายพระสงฆ์ด้วยกันก็มีความผิดเหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่านพระพยอมนิดนึงฮะ
ส่วนคนที่ทำเรื่องอย่างนี้พุทธเจ้าเปรียบเหมือนขยะในทะเลใหญ่คลื่นจะซัดพวกนี้ขึ้นฝั่ง ขึ้นไปแล้วหลายองค์แล้วขึ้นเคยฝั่งติดตลิ่งไปแล้ว ไม่สามารถกลับมาแล้วอย่าไปคุยนะกลับมาบวชได้อีก เหมือนตามยอดดวนแล้วไม่มาหรอก รับกรรมรับกรรมไปที่ทำไว้รับกรรมไว้
ส่วนหมอปลาว่าอย่างไรหลังจากที่กราบนมัสการพระอาจารย์พยอมแล้วก็พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับอดีตพระกาโตะลองไปฟังเลยครับคุณผู้ชม
นี้หมอปลาและนักข่าวไม่ได้ข้อมูลมานะ แต่ผู้เสียหายเป็นคนส่งให้ข้อมูลและถามว่าถ้าเราไปโจมตีเขาเนี่ยแล้วต่อไปคนที่ไปมีอะไรกับพระเนี่ยพอมาออกข่าวปั๊บแล้วไปด่าเขาเนี่ยแล้วใครใช้ข้อมูลเราล่ะ ในขณะที่พระกำลังโดนยกยอปอปั้นเฮ้ยคุณสึกได้ดีแล้วว่ะมี FC ไปอวยซึ่งผมว่ามันไม่ใช่ก็เหมือนหลายๆเคสอะไปเปิดเผยข้าราชการไม่ว่าจะเป็นพวกตำรวจเนี่ยพอเปิดเผยปั๊บกลับโดนคณะกรรมการตรวจสอบเฮ้ยมันคืออะไรวะคนที่พูดความจริงแต่กลับให้กลายเป็นคนผิดก็เหมือนไอ้ตองเนี่ย ตอนนี้คนก็ไปขุดผมก็อยากจะบอกว่าน้องถ้าไม่ได้ไอ้ตองเนี่ยผมเชื่อว่ากาโตะก็ยังลอยนวล
ก็คือทางหมอปลาเนี่ยให้กำลังใจทางพระย้อยนะฮะที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็บอกว่าคือน้องตองเนี่ยคือแกมีความเป็นไบโพล่าแกก็เลยมีการส่งหลักฐานไปทางพระย้อยเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะขณะเดียวกันพระพยอมจริงๆก็ชื่นชมหมอปลานะฮะที่ออกมาปกป้องพระพุทธศาสนาแต่ก็เตือนว่าขอให้หมอปลาไม่ก้าวร้าวแต่เอาจริงอย่ามีความกลัวเพราะความกลัวทำให้เสื่อมขณะเดียวกันพระย้อยด้วยความเคารพตอนนี้ก็ต้องถูกตรวจสอบเหมือนกันถูกไหมฮะเมื่อตรวจสอบเขาคนก็ตรวจสอบพระย้อยเหมือนกันปรากฏว่า
ใช่
ขอยุติการแฉอดีตพระกาโตะ แต่ยังไม่ปรากฏตัวนะฮะตอนนี้
อ้าวเหรอหายไปไหนแล้ว
หายไปเลยฮะส่วนสาวตองล่าสุดฮะผมเพิ่งรู้เป็นญาติกับคุณอุ๊บวิริยะฮะ
เอาเหรอ
เนี่ยฮะ จะเดินสายทำบุญกับคุณอุ๊บวิริยะซึ่งเป็นคุณน้าที่เลี้ยงมาตั้งแต่เกิดฮะ
โอ้เห็นคุณอุ๊บโพสต์
เนี่ยฮะ
Facebook เนี่ยบอกว่าก็เห็นมาตั้งแต่เกิดแล้วก็เหมือนเลี้ยงดูกันก็เป็นเหมือนคงเป็นญาติห่างๆอะไรแบบนี้อะไรแบบนั้นแหละนะ
ครับผม
เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะคือเรื่องราวของวงการศาสนาเนี่ย
ครับ
บางทีพอมันมีเรื่องแปดเปื้อนเราก็ต้องรีบชำระล้างให้มันสิ้นซากไปนะฮะให้เหลือแต่ความสะอาดขาวสะอาดที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม